นี้แล้วนะครับ เหรียญรุ่นเจริญพรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน หน้ากากทองนะครับ เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน หน้ากากทองคำนะครับ เป็นทองคำแท้นะครับ รุ่นเจริญพรออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ รุ่นเจริญพรออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซูมดูใกล้ๆเลยนะครับจมูกก็โอเคครับโด่งสวยนะครับ จมูกโด่งสวยนะครับ จมูกโด่งสวยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะองค์นี้จมูกไม่มีปุบเลยนะครับ โด่งสวยนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับไม่มีแตกไม่มีกระเทาะ ไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งเลยนะครับเหรียญนี้ ดูด้านหลังกันครับอ่าด้านหลังมีตอกโค้ดตอกเลขชัดเจนนะครับ โค้ดอยู่ด้านนี้นะครับอ่าเลขอยู่ด้านนี้ครับ มีตอกโค้ดตอกเลขชัดเจนนะครับเหรียญนี้ทางร้านโจ้กรุงเก่านะครับขอเสนอราคาเหรียญรุ่นเจริญพรเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน หน้ากากทองคำแท้นะครับ ขอเสนอราคาที่ ห้าหมื่น บาทครับ เหรียญนี้นะครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน หน้ากากทองคำแท้รุ่นเจริญพร สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ขอเสนอราคาที่ ห้าหมื่น บาทครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสวยเลยนะครับ แล้วก็ยังถือว่าเป็นเหรียญหลักของวัดตะโกด้วยนะฮะรุ่นเจริญพร สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางร้านโจ้กรุงเก่านะครับ ขอรับประกันเหรียญนี้นะครับแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเกิดพิสูจน์ว่าเก๊นะครับยินดีคืนเงินเต็มนะครับ ถ้าหากพิสูจน์ว่าเก๊นะครับยินดีคืนเงินเต็มแน่นอนครับ แล้วก็ยังรับจำนำวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยทุกรุ่นทุกชนิดนะครับ รับจำนำด้วยนะครับ ทุกรุ่นทุกชนิด เหรียญเจริญพรองค์นี้สวยงามมากครับ ถือว่าเป็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งทางร้านโจ้กรุงเก่าขอเสนอราคา ห้าหมื่น บาทครับ องค์นี้นะครับ ขอเสนอราคา ห้าหมื่น บาทนะครับเป็นเหรียญสวยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ได้ไลฟ์สดมาหกองค์นะครับ ขอบคุณมากครับแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามพระเครื่องนะครับสายหลวงพ่อรวย ร้านโจ้กรุงเก่านะครับ ก็พบกันได้นะครับที่โลตัสอยุธยา อยู่ชั้นหนึ่งนะครับข้างๆศูนย์อาหาร วันนี้ขอตัวลาครับผม สวัสดีครับ